สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาชมพระเนื้อผง ปี 2515 นะครับ เป็นสมเด็จหลังภาพหลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง สมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยานะครับ เนี่ยครับหลังรูปเหมือนหลวงพ่อ องค์นี้แปลกนะครับองค์นี้แปลกอย่างหนึ่งเป็นองค์แรกองค์แรกที่ผมเจอนะ ที่ผมเจอเนื้อแปลกๆก็จะมีมวลสารพิเศษมวลสารสำคัญนะเพิ่งเจอในองค์นี้องค์แรก ที่ติดอยู่ตามหน้านะครับตามขอบซุ้ม เนี่ยครับเนี่ยที่เห็นรอยจ้ำๆเนี่ยครับ ตามขอบซุ้มแล้วก็เนี่ยเป็นสีม่วงๆเดี๋ยวจะส่องให้ดู เนี่ยด้านหลังก็เป็นเหมือนโดนหมึกนะครับ เหมือนโดนหมึกอ่ะตอนแรกก็นึกว่าพระสกปรกองค์นี้ที่ได้มาตอนแรกๆนะครับ พอดี เจอก็เลยเอามาทำคลิป เดี๋ยวจะส่องให้ดู บางคนเห็นภาพอย่างเงี้ยก็อาจจะมองว่าเอ๊ะพระหน้าบิ่นหน้าอะไรหรือเปล่าแต่องค์นี้เป็นพระหน้าเต็มนะครับหน้าเต็มสวยงาม เนื้อสวยด้วยแน่นหนาปึ๊กเลย นะครับสมเด็จหลังภาพหรือหลังรูปเหมือนเนี่ยหลวงพ่ออ่อนเนี่ยยังชัด นะครับ อาจจะไม่คมแบบ มีมิติลึกมากนะครับแต่ถ้าดูเราดูอย่างเงี้ยเราก็พอมองเห็นรูปร่างว่าเดี๋ยวจะส่องให้ดูเนื้อว่าเนื้อก็เป็นยังไง เนื้อแน่นเนียนมากองค์นี้นะครับ2515ก็จะดูที่ตรงนี้ครับเวลาแยกพิมพ์ หูบายศรีนะครับซ้ายขวาเนี่ยหูบายศรีนะครับสมาธิ นั่งสมาธิ3ชั้น คือจริงๆแล้วระหว่างเนื้อผงกับเหรียญเนี่ยบางทีคนความนิยมของคนเนี่ยเขาก็จะไปนิยมที่เหรียญนะครับว่า อาจจะเนื้อผงเนี่ยอาจจะกลัวว่า จะแตกหักง่ายนะครับอาจจะแตกหักง่ายแล้วก็ โดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเปื่อยจะยุ่ยจริงๆมันไม่ใช่นะครับ ต้องทำความเข้าใจ พระเนื้อผงเนี่ย ยิ่งใช้นะครับยิ่งใช้ในร่างกายเราเนี่ยถ้าเราไม่โดนกระแทกหักนะครับ ถ้าตลับไม่โดนกระแทกหรือว่าไปลด โดนกระแทกแรงๆที่ตลับเนี่ยพระอาจจะแตกหักได้แต่ว่าถ้าเราใช้ด้วยความระมัดระวังเนี่ยในร่างกายเราเนี่ย คือความร้อนในร่างกายเราเนี่ยเขาจะไปทำให้องค์พระเนี่ย คือความร้อนเนี่ยมันจะเกิดความหนึกนุ่ม ไปไล่อากาศ ในองค์พระเนี่ยนะครับไปไล่อากาศพอช่องอากาศมันหายไปปุ๊บ น้ำมันออกมาจากองค์พระปุ๊บเนี่ยน้ำมันมันก็จะไหลออกมาแล้วก็พระก็จะเกิดความหนึกนุ่ม มองเห็นแบบ ผิวมันวาวที่ เป็นเหมือนเป็นรูอ่ะเป็นรูที่ตรงไหนที่น้ำมันมันออกมาได้เนี่ย ตรงนั้นก็จะสวยหนึกนุ่มแล้วก็ยิ่งใช้ไปนานๆเนี่ย พระก็ยิ่งจะเหนียวแน่นเนื้อแน่นหนึก นะครับ ไม่ใช่ยุ่ยนะครับพระเนื้อผงนี่ไม่ใช่ว่า ใช้ไปนานๆมันเยื่อยมันยุ่ยมันเปื่อยไม่ใช่นะครับยิ่งใช้นานยิ่งแน่นยิ่งแกร่ง ยิ่งแข็งแรงนะครับเหมือนวัดระฆัง นะครับวางลงบนพื้นกระจกจะเสียงแดงกลิ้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 งนะครับยังกับวางหินลงไป นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจผิด ที่ใครบอกว่า มันกลัวเปื่อยกลัวยุ่ยอันนั้นก็คือ เขาเข้าใจผิดแล้วครับผ้าเนื้อผงเนี่ยยิ่งใช้ยิ่งเนื้อแน่นนะครับ ก็ปูนเปลือกหอยนะครับถ้าใช้หนักๆเข้ามันก็พัฒนาการไว้ก็เกือบเหมือนเปลือกหอย ก็แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ ว่าตรงนี้เนื้อสวยยังไงนะครับ เอาดูหน้าก่อนแล้วกันนะครับเนี่ย ดูหน้าครับ ส่วนที่เป็นเนื้อเหลืองๆนะครับเนี่ยเริ่มมีมันฉ่ำแล้วอันนี้คือเขาเกิดพัฒนาการของเขานะครับพระตั้งแต่ปี2515เนี่ยตรงเนื้อม่วงๆเนี่ยม่วงๆช้ำๆอยู่ตรงข้างเนี้ย ผมยังนึกไม่ออกว่ามันเป็นมวลสารอะไร นะครับเหมือนจะเป็นพวกเกสรดอกไม้หรือว่ามวลสารอะไรสักอย่าง ที่หลวงพ่อนำมาผสมไว้นะครับตอนที่กดพระ ตอนที่สร้างพิมพ์พระเนี่ยแล้วก็ ไม่ค่อยเห็นทั่วๆไปด้วยนะครับก็คือเนี่ยเพิ่งเห็นองค์นี้องค์แรก ดูเนื้อนะครับเนี่ยดูหน้าอกเนี่ย เนื้อสวยมากนะครับ เนี่ยแหละผมต้องบอกว่าพระวัดพระหลวงพ่อออดเนี่ย พัฒนาการของเนื้อผงเนี่ยเขาเหมือนเขาไปในทิศทางเดียวกันกับของวัดระฆังนะครับเนี่ยตรงเข่าเนี่ยมวลสารที่เป็นเหมือนเม็ด เล็กๆเป็นเหมือนเกสรดอกไม้แต่เป็นสีม่วงๆนะครับผมส่องดูเป็นสีม่วงๆสีม่วงๆเหมือนพวกดอกอัญชันประมาณนี้ครับ แล้วเนื้อเขาจะสวยมากเนี่ยนะตรงท้องเนี่ยตรงประมาณสะดือหลวงพ่อเนี่ยจะมองเห็นผงพุทธคุณขาวๆตรงนั้นนะ เพราะว่าเนื้อหลักเขาจะเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยใช่ไหมครับ แล้วก็ยังมีผงพุทธคุณมีมวลสารที่หลากหลาย เนี่ยลองส่องดู โอ้นี่เนื้อมันเลยครับ ส่วนที่ขาวก็ขาวสะอาดนวลมัน นะครับส่วนอื่นๆก็ เนี่ยตรงฐานเนี่ยมันไม่ใช่ความสกปรก มันเป็นมวลสารที่ผสมอยู่ในเนื้อของพระองค์นี้ ซึ่งเป็นองค์แรกที่ผมเจอ เนื้อแบบนี้นะครับเป็นเนื้อพิเศษ ก็ไม่รู้ว่าเป็นผสมจากอะไรแต่ว่า ไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับ แล้วเนื้อจะแน่นเนียน เนี่ยเนื้อละเอียดแน่น คืออันนี้ไม่ใช่เกิดจากการสึกกร่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่เกิดจากการสึกกร่อนอันนี้เป็นเนื้อมาจากบล็อกเลย เนี่ยอันนี้ คล้ายๆกับว่าเนื้อเขามัน เนื้อพระ เหนียวอะเหนียวหรือว่าเกิดหรือเหลวอะเวลากดบล็อกมามันก็อาจจะเกิดการแบบ ไม่ค่อยแข็งตัวก็คือไม่ร่วนไม่ซุยอะคือเหนียวแน่นหนึบอะ เนี่ยคางปากหลวงพ่อแต่ในองค์นี้เห็นตาเป็นเม็ดเลยนะครับ ดูรูปร่างก็จะเป็นดูเหมือนพิมพ์ตื้นๆหน่อยแต่ว่าถ้ามองอย่างเงี้ย ก็จะเห็นเนี่ยเห็นมิติเห็นหน้าหลวงพ่อชัดเจน แล้วที่สำคัญก็คือมวลสารที่เป็น สีม่วงๆนั่นโอ้นั้น ส่องดีมากนะครับ เนี่ยผมส่องให้ดูอีกที ก็ไม่รู้มวลสารอะไร แต่แปลกมากถ้าไม่ดีหลวงพ่อคงไม่เอามาใส่แล้วครับ เนี่ยด้านข้างก็เหมือนกันมีกระจายไปทั่วองค์เลย ผมก็มีหลายองค์นะพระ ปี15เนี่ยแต่ว่าผมเพิ่งเห็นองค์นี้องค์แรก ที่เป็นเนื้อแบบนี้นะครับ เนี่ยสวย พระสวยเนี่ยขึ้นกล้องครับส่องง่าย ยิ่งไม่อยู่ในเลี่ยมตลับ พลาสติกด้วยแล้วก็ยิ่งส่องง่ายเนี่ยเอามาส่องอย่างเงี้ยนะครับรอยปาดรอยครูด เนื้อจะอมเขียวนะครับเหลืองๆอมเขียวนิดๆเขียวก้านมะลิ บางส่วนขาวก็ขาวนวลสวยงาม องค์นี้สมบูรณ์นะครับองค์นี้สมบูรณ์มาก นี่แหละครับสมเด็จ หลังภาพหรือหลังรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างปี2515องค์นี้น่าใช้เนี่ยครับมองไกลๆเนี่ยรอยตัดขอบข้างหนาปึ๊ก อันนี้เริ่มหายากแล้วนะครับพระพิมพ์นี้เริ่มหายากแล้ว ส่วนใหญ่ถ้าใครใช้แล้วก็จะไม่ค่อยออกมาโลดแล่นในตลาดแล้วนะครับ ใครมีก็เก็บราคาก็ยังไม่แพงเนี่ยนี่น่าเก็บเนี่ยผมเห็นผมก็เก็บทันทีเลยครับถ้าเจอแบบนี้ ยิ่งมีเนื้อพิเศษอย่างนี้ด้วยตอนแรก ที่เจอครั้งแรกๆผมก็นึกว่าเอ๊ะพระมีตำหนิหรือเปล่า พอเรามาเห็นของจริงปุ๊บโอ้โหรักเลยนะครับ เนี่ยส่องหน้าให้ดู เนื้อแบบนี้แล้วครับถ้าใครจะไปศึกษาเนื้อวัดระฆังเนี่ยเอามันพระหลวงพ่อออดไปศึกษาเนี่ย ไม่หนีกันแล้วครับต่างกันแค่ความเก่าแล้วก็จินตนาการไปได้ นะครับเขามีพัฒนาการนะครับพระแท้เขามีพัฒนาการ เนี่ยดูส่วนที่สูงเนี่ยจะเป็นเนื้อมัน พอดีองค์นี้สวยส่องยิ่งส่องยิ่งชอบก็เลย เดี๋ยวเอามาลงกล้องเลยดีกว่านะครับ หลวงพ่อวัดบ้านช้างนะครับอันนี้ปี2515หูบายศรี หลังรูปเหมือนนะครับ ก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับ